ตูม ชิงชิง ชวฮ่าฮ่า ไอ้พวกมนุษย์ไม่ธรรมดาเลยนี่ จนฉันอยากจะรู้ชื่อของพวกแกจริงๆเลย พร่ำอะไรไร้สาระอยู่สินะ คราวนี้ฉันจะปิดฉากให้เอง เจ้ามนุษย์ ตูม ฮ่าฮ่า จะให้ จบแบบนี้ไม่ได้ ตายซะเถอะ ปัก ฮึ ชว อึก ยายเฮงซวยนี่ ตุบ อาชา อาชา ตรวจสอบตรวจสอบระดับการดำเนินเรื่อง ตรวจสอบเงื่อนไขการจัดเก็บฉากจบ ตรวจสอบเงื่อนไข สำเร็จ การจัดเก็บฉากจบ สละชีพพร้อมปีศาจเลฟ อาชา ภารกิจสำเร็จ สละชีพแทนอิเลีย รางวัลที่ได้รับ อิเลีย ระดับความประทับใจ บวก ยี่สิบ ภารกิจสำเร็จ ระดับความประทับใจของอิเลียเกินกว่า แปดสิบ ปลดล็อกฉากจบลับของอิเลีย เงื่อนไขการปลดล็อก สละชีพพร้อมปีศาจเลฟ สละชีพแทนอิเลีย ระดับความประทับใจของอิเลียเกินกว่า แปดสิบ นึกแล้วเชียว ฉากจบลับที่เหลืออยู่ อยู่ที่นี่จริงๆด้วย อาชา คุณทำแบบนี้ทำไมครับ ทางที่ดีให้ผม ฉันชอบนาย ฉันอยากจะบอกมาโดยตลอดว่าฉันชอบนาย อ่า <laughs> ตุบ อาชา <laughs> ไม่นะ ได้โปรด อา <laughs> อาชา การจัดเก็บฉากจบ สละชีพ เพื่อเขาผู้นั้น <sighs> ฉากจบแสนเศร้าก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เกร็ก ปกติความรู้สึกเจ็บปวดในเกม วี อาร์ จะถูกปรับให้ต่ำกว่าความรู้สึกที่สัมผัสได้ในชีวิตจริง โดยอัตโนมัติครึ่งหนึ่ง ส่วนฉันตั้งค่าความเจ็บปวดไว้ที่ระดับศูนย์เลย แต่เพราะการตั้งค่าความรู้สึกอื่นๆ อยู่ในสถานะที่ถูกกำหนดไว้ที่ค่ามากที่สุด ทำให้ความเหนื่อยล้าทางด้านจิตใจตามมามากพอสมควร หลังจากที่ตายในเกม เพราะเหตุนี้กฎหมายระดับประเทศจึงกำหนดให้ยุติเกมและหยุดพัก เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำในชีวิตจริง ในกรณีที่เสียชีวิตภายในเกม หนึ่งชั่วโมงเป๊ะเลยแฮะ อาการปวดหัวค่อยๆคลายลงแล้ว เกร็ก ตัวละครเป้าหมายตัวใหม่ก็อัปเดตแล้วในรอบที่ห้าสิบ ชักจะตั้งตารอในรอบต่อไปที่หนึ่งร้อยแล้วสิ ตรวจสอบผู้ใช้งาน ศูนย์ สามสิบห้า แปดสิบห้า อีรีน่ายืนยันตัวตนสำเร็จ ศูนย์ ตรวจสอบข้อมูลการเข้าสู่ระบบ สามสิบห้า แปดสิบห้า หนึ่งร้อย เรซองเดท คือเกมที่จำลองการเดทที่โผล่ขึ้นมาเหมือนเหมือนดาวหางและถูกใช้ในงานเชิงพาณิชย์ในรูปแบบเกม วี อาร์ เมื่อห้าปีก่อน ฉากที่กว้างใหญ่จนสามารถเทียบเคียงกับเกมขนาดใหญ่ได้ เหล่า เอ็น พี ซี ประสิทธิภาพสูงที่มีคุณภาพน่าเหลือเชื่อ และตัวละครที่สวยงามซึ่งพัฒนาตามเกม การเลือกและการกระทำของผู้เล่น เหล่าผู้เล่นจะได้ลองสัมผัสกับความรู้สึกเหมือนกำลังเดทกับคนจริงๆในโลกแห่งนี้ เริ่มเกมใหม่ กลับสู่เกม ดูคลัง เริ่มเกมใหม่งั้นเหรอ พิเศษเฉพาะรอบที่หนึ่งร้อยงั้นเหรอ ถ้าคราวนี้มีตัวละครเป้าหมายเพิ่มมาด้วยก็ดีสิ เริ่มเกมใหม่ ขอแสดงความยินดี คุณอิริน่า เคลียร์ฉากจบทุกรูปแบบได้เป็นคนแรก มอบแมตช์พิเศษเป็นรางวัลสำหรับการเคลียร์ครั้งแรก ระหว่างดาวน์โหลดเพชรพิเศษจะไม่สามารถรีเซ็ตเกมได้ ดาวน์โหลด ยกเลิก เคลียร์ฉากจบทุกรูปแบบคนแรกงั้นเหรอ ฉันเนี่ยนะ คุ้มค่ากับการที่ตั้งหน้าตั้งตาเล่นเกมมาตั้งแต่วันเปิดตัวอยู่นะ กำลังดาวน์โหลดเพชรพิเศษ เพื่อเป็นที่ระทึกการเคลียร์เกมครั้งแรก จะได้พบกับฉากจบลับเมื่อสะสมระดับความประทับใจกับตัวละคร ดาวน์โหลดสำเร็จ กำลังดำเนินการสู่กลับสู่เกม บทนำตลาดค้าทาส ปัก ยังไม่รีบเดินไปอีกหรือไง ตุ๊บ อืม กลิ่นวานิลา ตั้งค่าให้รับกลิ่นเหม็นเป็นกลิ่นวานิลา นี่ อย่าทำตัวใจร้ายมากนักเลย นั่นสินค้าชั้นหนึ่งไม่ใช่หรือไง ถึงจะแพงยังไงก็เป็นทาสอยู่ดี แค่ตาไม่เป็นอะไรก็พอแล้วนี่ ถึงจะบอกว่าพิเศษสำหรับรอบที่หนึ่งร้อย แต่บทนำกับบทพูดนี่ยังเหมือนเดิมเลยแฮะ ถ้ามีฟังก์ชันข้ามได้ก็น่าจะดี ทุกท่านคงจะรอกันนานเลยนะครับ และสินค้าชิ้นสุดท้ายของวันนี้ก็คือ ชนกลุ่มแห่งดวงตาสีคราม ผู้รอดชีวิตจากนีออนครับผม เฮ้ สองพันล้านโคน สองพันห้าสิบล้านโคน สองพันห้าร้อยล้าน เจ็ดพันห้าร้อยล้าน สองหมื่นล้านโคน ส สองหมื่น ได้พบกับตัวละครหลักโดยบังเอิญ